เรื่องของนรกสวรรค์นะท่านผู้ฟัง เป็นสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า สำหรับพุทธศาสนิกชนก็เพียงรับฟังมาจากหลักธรรมคำสอน ใครที่มีศรัทธาแก่กล้าก็เชื่ออย่างสนิทใจว่าสวรรค์มีจริงนรกมีจริง ส่วนคนศรัทธาครึ่งครึ่งกลางกลาง ก็จะโน้มเอียงไปทางไม่ค่อยเชื่อแต่ก็ไม่ลบหลู่ ส่วนคนที่ไม่มีศรัทธาความเชื่อเลย จะกล่าวหาว่าเป็นเรื่องเพ้อเจ้อเหลวไหล ซ้ำยังมีพระบางรูปนี่ประโคมข่าวทำนองว่า คนเราตายแล้วสูญสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ เป็นการคัดค้านพระธรรมคำสอนของจริงกันอย่างเอิกกระเริก เดชบุญที่ว่ามีไม่มากองค์นัก แต่ว่าส่วนที่ ท่านเชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงนะมีเยอะกว่า พระพุทธศาสนาก็เลยหวนคืนสู่รูปรอยเดิมอันถูกต้องความจริงอีกคำรบหนึ่ง ย้อนอดีตยุคหลังสงครามโลกจบสิ้นลงไม่กี่ปี เกิดทุพพิกภัยข้าวยากหมากแพงชาวชนบทต่างจังหวัดก็หนีภัยแล้วก็เข้ามาเสี่ยงโชคในเมืองหลวง ชนิดหวังน้ำบ่อหน้า จะหาใส่ปากใส่ท้องเข้าไปแต่ละมื้อก็ทั้งยากไอ้เรื่องที่พักอาศัยไม่ต้องพูดถึง กลายเป็นคนจรหมอนหมิ่นตกค่ำก็แวะไปนอนตามป่าละเมาะและสุมทุมพุ่มไม้ เผอิญคนชนบทส่วนใหญ่นี่เก่งเรื่องการปลูกสร้างบ้านเรือน สามารถหางานเป็นช่างไม้ช่างปูน ตามสถานที่ก่อสร้างซึ่งมีอยู่มาก เนื่องจากเวลานั้นเมืองหลวงของประเทศเจอระเบิดจากฝรั่งฝ่ายสัมพันธมิตรส่งเครื่องบินมาทิ้งบอมจนวินาศสันตโร บ้านเรือนและสถานที่ราชการก็พังย่อยยับป่นปี้เป็นอันมาก แรงงานก่อสร้างก็เลยได้รับการต้อนรับอย่างกว้างขวางสามารถเก็บเศษสิ่งก่อสร้างแล้วก็ ซากอาคารบ้านเรือนที่ปรักหักพังไปประติดประต่อเป็นเพิงหมาแหงน ใช้เป็นที่ซุกหัวนอน คนจังหวัดไหนก็รวมตัวกันอยู่ในพื้นที่แห่งนั้นจนกระทั่งถูกเรียกสั้นๆว่าสลัม สลัมยุคแรกมีนับไม่ถ้วนแห่ง ทางการเห็นท่าไม่ดีเพราะว่า สลัมนี่เป็นแหล่งใหญ่ของคนจรหมอนบิน ก็เลยจัดสร้างอาคารสงเคราะห์ให้อยู่ซะเป็นที่เป็นทาง หนึ่งในจำนวนนั้นก็คืออาคารสงเคราะห์ดินแดง ใกล้โบสถ์แม่พระฟาติมาแล้วก็สวนผักของเจ๊ก ที่แรกอาคารสงเคราะห์แห่งนี้อยู่ตรงฝั่งซ้ายของหัวถนนสายอโศกดินแดง รูปแบบก็คล้ายๆบ้านแฝดในหมู่บ้านจัดสรร ชั้นล่างเป็นตึกชั้นบนเป็นไม้เรียกว่าบ้านแฝดครึ่งตึกครึ่งไม้ มีผู้ทำเรื่องขออยู่อาศัยเต็มหมดทุกหลังคาเรือน แต่ชาวสลัมก็ยังตกค้างอยู่ข้างนอกอีกมากเพราะว่าอาคารสงเคราะห์เนี่ยจุคนได้น้อย พวกตกค้างนี่แหละก็คือส่วนหนึ่งที่สร้างความลือลั่นให้แก่ยุคสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมือง ซึ่งแผ่อิทธิพลเข้ามาครอบงำอาคารสงเคราะห์ โดยเฉพาะพวกวัยรุ่นที่ถูกชักจูงง่ายอยู่แล้ว ก็พลอยเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ยอมเข้าแก๊งอันธพาลได้ง่ายๆในช่วงนั้นเองก็มีผู้หญิงวัยยี่สิบเศษคนหนึ่ง ประกอบอาชีพแม่ค้าขายข้าวราดแกงอยู่แถววัดแคนางเลิ้งชื่อมะลิ มะลินี่แวะมาที่อาคารสงเคราะห์ค่อนข้างบ่อยเพราะว่ามีญาติผู้ใหญ่อยู่ที่นี่ รู้ว่าญาติรายได้ชักหน้าไม่ถึงหลังเพราะฉะนั้นว่างเมื่อไหร่ก็จะแวะมาส่งเสีย คราวหนึ่งก็ร้อยครึ่งร้อยซึ่งก็มากโขแล้วในยุคที่ทองบาทละสี่ร้อย ข้างบ้านญาตินี่มีอันธพาลวัยรุ่นอาศัยอยู่คนหนึ่งชื่อนายนิด เป็นหนุ่มหล่อหุ่นดีหากินทางทุจริต เป็นที่เอื้อมระอาของชาวบ้าน จะด้วยเหตุแห่งโชคชะตาฟ้าลิขิตหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ ทำให้นายนิดนี่มาพบเจอมะลิเกือบทุกครั้งที่เธอแวะมาเยี่ยมญาติในอาคารสงเคราะห์ มะลิเป็นผู้หญิงรูปร่างหน้าตาธรรมดาธรรมดาติดจะขี้เรซะด้วยซ้ำจุดเด่นก็อยู่ที่มีซุ้มเสียงไพเราะพูดจาอ่อนโยนสมเป็นแม่ค้า กิริยามารยาทก็แชล่มแช่มช้อย โดนใจหนุ่มหล่ออย่างนายนิด ซึ่งปกติจะพบเจอแต่สาวสลัมมารยาทย่ำแย่พูดจาก็มึงมาพาโวย แล้วก็เสียตัวตั้งแต่ยังไม่ทันเป็นสาว มะลิเองก็พอใจที่มีหนุ่มหน้าตาดีอย่างเขามาติดพัน เมื่อนายนิดเข้ามาตีสนิทก็เลยยอมคบหาเป็นเพื่อนกันไปก่อน ครั้นได้รู้ว่าเขาไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งก็แบ่งเงินให้ใช้บ้างตามควรแก่เหตุ ก็ทำให้เกิดความสนิทสนมกันมากขึ้นเป็นลำดับ กระทั่งญาติผู้ใหญ่รู้เข้าก็เลยเรียกมาเตือน เอ้ยอย่าไปคบกับมันอีกเลยลูกเอ้ยเนี่ยป้าจะบอกอะไรให้นะ เจ้านิดคนเนี้ยมันเป็นอันธพาลมันทำชั่วสารพัดจนชาวบ้านเขาเกลียดน้ำหน้ามัน ไอ้ครั้นจะแจ้งความเอาผิดก็กลัวมันจะพาคนมาฆ่าทิ้ง ผู้ชายดีๆนะยังมีอีกเยอะอย่าไปหลงคารมคนหล่ออย่างมันเลยเชื่อป้าเถอะลูกเอ้ย แม่ป้าอย่าเพิ่งมองคนในแง่ร้ายเลยป้า นิดเขามีอะไรเขาก็เล่าให้หนูฟังหมดแหละ ก็เล่าแต่เรื่องดีๆใช่ไหมล่ะ ไอ้เรื่องดีของมันมีแค่หยิบมือแต่เรื่องร้ายนะมีเท่าภูเขานี่มันไม่เล่าหรอก เขา เขาอาจจะจัดอยู่ในพวกมามืดไปสว่างก็ได้นะป้า หนูจะช่วยดูแลเขาเองอ่ะป้าสบายใจเถอะ เออ โบราณท่านถึงได้บอกว่าความรักมันเหมือนโคถึก ยิ่งห้ามก็ยิ่งคึกนึกประมาทไม่ได้ หนูก็โตเป็นผู้ใหญ่ดูแลตัวเองได้แล้วนะป้าก็แค่เตือนด้วยความหวังดีเท่านั้นแหละ มะลิก็ไม่ได้รีบร้อนตกร่องปล่องชิ้น ดูใจนายนิดร่วมสองปี จนถึงยุคจอมพลสฤษดิ์เรืองอำนาจบรรดาพวกป่วนเมืองก็ถูกจับกุม ตั้งข้อหาเดียวกันหมดคือประพฤติตนเป็นบุคคลอันธพาล ส่งขังคุกลาดยาวไม่มีกำหนดปล่อย นายนิดนะโชคดีที่มะลิคอยส่งเงินทองให้ใช้ ไม่ต้องเข้าแก๊งทำทุจริตผิดกฎหมาย ก็เลยยังไม่มีชื่ออยู่ในบัญชีดำของกรมตำรวจ รอดจากติดคุกได้อย่างหวุดหวิด แล้วไม่นานต่อมาก็ตกร่องปล่องชิ้น อยู่กินเป็นผัวเมียกับมะลิอย่างเปิดเผย มะลิอยู่กับพ่อแม่ที่บ้านหลังตลาดนางเลิ้ง ตอนนั้นก็เริ่มมีตึกแถวผุดขึ้นมาบ้างแล้ว ส่วนบ้านมะลิเนี่ยยังเป็นเรือนไม้ใต้ถุนสูง เมื่ออยู่กินกับนายนิดก็ลงทุนต่อเติมใต้ถุนเป็นห้องโถงชั้นล่าง มีห้องนอนมิดชิดเป็นส่วนตัวตามประสาผัวเมีย ปกติมะลิจะตื่นนอนตอนตีสามเสร็จแล้วไปจ่ายตลาด ไปซื้อของสดของแห้งมาต้มแกงใส่หม้อไปขายแต่เช้ามืด ได้ตักบาตรทำบุญกับพระเป็นคนแรกๆเสมอ พ่อแม่ก็ใจบุญสุนทาน ถึงวันพระทีไรก็จะชวนลูกสาวไปถืออุโบสถศีลที่วัดแคนางเลิ้ง ถือศีลฟังธรรมแล้วก็นำมาปฏิบัติด้วยการเจริญภาวนาก่อนจะเข้านอนทุกคืน ประมาณว่าถึงพร้อมด้วยคฤหัสธรรมก็คือทานศีลภาวนา ไอ้เรื่องการทำบาปไม่ต้องพูดถึงขนาดยุงสักตัวบินมากัดยังเอามือโบกไล่ไม่ตบไม่ตี เกรงจะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวไปชาติหน้า เพื่อนบ้านใกล้เคียงก็นิยมยกย่องให้เป็นครอบครัวตัวอย่าง ส่วนนายนิดนี่ผิดกับเมียเป็นคนละเรื่อง เขาชอบที่ มะลิเป็นคนสุภาพเรียบร้อยมีกิริยามารยาทสมเป็นกุลสตรีก็จริง แต่จริตนิสัยของเขาเก็บซ่อนได้ไม่นานก็เผยธาตุแท้ให้มะลิเห็นความเป็นคนกักขละของเขา ตอนอยู่กินระยะแรกๆนี่ก็เรียกว่าน้ำต้มผักยังว่าหวาน เขาตื่นแต่เช้ามืดช่วยเมียหั่นผักหั่นหมู ก่อเตาฟืนหุงข้าวต้มแกงตัวเป็นเกลียว เพราะว่าสมัยนั้นยังไม่มีเตาแก๊ส ฝ่ายมะลินี่ขายดีมีกำไรเข้าพกเข้าห่อรวมเป็นก้อนได้สองสามร้อยก็จะเอาไปฝากธนาคาร เพื่อความมั่นคงให้กับชีวิตในอนาคต นายนิดก็เห็นดีด้วยไม่ขัดขวาง หลังจากที่อยู่บ้านหลังตลาดนางเลิ้งนานพอสมควร นายนิดก็สามารถตีสนิทกับขี้เมาประจำถิ่นได้สำเร็จ ชื่อนายเปียก เป็นชายวัยเบญจเพสมีงานการทำแล้ว นายเปียกนี่ชอบทำตัวเป็นนักเลงเมื่อรู้ว่านายนิดเคยมีประวัติในทางร้ายอยู่แถวดินแดง ก็เลยยอมจับมือเป็นมิตรด้วย มิตรภาพเริ่มแน่นแฟ้นขึ้นในคราวที่นายนิด ช่วยแก้ไขความหน้าแตกให้นายเปียกซึ่งมีบริวารใกล้ชิดอยู่สองคนคือนายเอกกับนายเจต เป็นเด็กมัธยมปลายร่างผอมเกร็งเป็นม้าใช้ให้นายเปียกอย่างชนิดไม่กล้าหือ ก็เรียกนายเปียกว่าพี่ทุกคำ แต่ถึงตอนปิดเทอมใหญ่ปลายปีก่อนขึ้นชั้นไปเรียนมศห้าช่วงเปิดเทอม นายเอกกับนายเจตกลับมาจากบ้านต่างจังหวัดในสภาพสูงใหญ่กำยำ ผิดจากเดิมที่ผอมแห้งเป็นคนละคน สองพี่น้องนี่สูงกว่านายเปียกจ่าฝูงร่วมหนึ่งคืบ ก็เลยสิ้นความยำเกรงอ่า แต่ก่อนเคยเรียกพี่เปียกทุกคำ ทีนี้พูดจามึงมาพาโวยไม่ก้มหัวให้เหมือนแต่ก่อน จนกระทั่งเย็นวันหนึ่งนายเปียกกับนายนิดเนี่ย นั่งซดเหล้าอยู่ที่ร้านข้างโรงหนังเฉลิมธานี ปรากฏว่าสองพี่น้องคือนายเอกนายเจตเนี่ยโดนนักเรียนนักเลงต่างสถาบันไล่กวดมาจนมุมอยู่หน้าร้าน ชายชาติเสืออย่างนายนิดก็เลยแผลงฤทธิ์ควงมีดสั้นเล่มเดียวไล่แทงวัยรุ่นทั้งแก๊งเพ่นกระเจิงเลือดสาดไปตามๆกันสร้างความยำเกรงให้แก่สองพี่น้องเป็นล้นพ้น กลับมาเรียกนายเปียกว่าพี่เปียกตามเดิม ไม่มีคำว่าไอ้นำหน้าชื่ออีก อย่างไรก็ตามการเป็นเพื่อนกันในวงเล่านี่จะกินของเพื่อนฝ่ายเดียวไม่ได้ นายเปียกนะควักกระเป๋าไปสองครั้งแล้วทีนี้พอถึงครั้งที่สามก็ต้องถึงตานายนิดควักมั่ง แต่นายนิดไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่งก็เลยขอค่าเหนื่อยจากเมีย มะลิก็แปลกใจจนต้องย้อนถาม พี่พี่ติดบุหรี่ฉันก็วางแบงค์ใบละห้าบาทให้ใช้เกือบทุกวัน ยังจะขอค่าเหนื่อยอะไรอีกล่ะพี่ แหมพูดข้าว ฉันก็ต้องมีเพื่อนก็ต้องสังสรรค์ดิถ้ากินทั้งเขาฝ่ายเดียวมันจะใช้ได้ที่ไหนอ่ะ นี่ติดบุหรี่ยังไม่พอยังจะรีติดเหล้าอีกเหรอ มันก็แค่เข้าสังคมอ่ะ ไม่ได้ดื่มหัวราน้ำเป็นพวกขี้เมาซะเมื่อไหร่อ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เอาส่วนแบ่งเป็นรายอาทิตย์ก็แล้วกันให้อาทิตย์ละห้าสิบบาท เราจะได้มีเงินเก็บไว้สร้างอนาคตมั่ง จะอยู่บ้านพ่อแม่กันทั้งชาติหรือไง สมัยนั้นบุหรี่ตรารวงข้าวนี่ซองละหกสลึง เหล้ายี่ห้อกวางทองน้องแม่โขงขวดละสิบสามบาท กับแกล้มจานละสามถึงห้าบาท ในนิดสูบบุหรี่วันละครึ่งซอง มีเหลือไปเลี้ยงเหล้าตอบแทนในเปียกบ้าง แต่ว่าสังคมคอทองแดงย่านนางเลิงนี่ไม่ใช่มีในเปียกคนเดียว นักดื่มส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเมาแล้วเลื้อย ออกจากร้านนี้ก็ไปต่อร้านโน้นพอเมาได้ที่ก็ มักจะชวนกันไปเที่ยวซ่องเที่ยวสำนักนางโลม ซึ่งพศนั้นย่านนางเลิงมีเกือบสิบแห่ง คนมีงานทำยังชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วเกาะเมียกินอย่างในนิด จะเอาอย่างเพื่อนร่วมกวนได้ยังไง แต่เมื่อดันทุรังจะทำตัวเป็นคนรายได้ต่ำรสนิยมสูง เงินออมที่มะลิเก็บไว้วันละสี่ห้าสิบบาท ครบสองร้อยก็เอาไปฝากธนาคารสักทีหนึ่งก็เลยมีอันเป็นไปหายสาบสูญอย่างไร้ร่องรอยอยู่เสมอ จากสองร้อยก็เหลือไม่ถึงร้อย มะลิก็นึกรู้ทันทีต้องเป็นฝีมือผัว คำเตือนของญาติผู้ใหญ่ย่านดินแดงก็แว่วขึ้นว่าอย่าไปหลงคารมคนรูปหล่อ ไอเนี่ยมันชั่วจนคนเกลียดกันทั้งบาง มะลิก็คิดว่าเออจะปรับทุกข์พ่อแม่ก็จะย้อนตำหนิเอาได้ ขนาดป้าเขาเตือนสติแล้วเราก็ยังคว้ามาเป็นผัว เวลาคนดีมีศีลธรรมเป็นทุกข์นี่ส่วนใหญ่จะหันหน้าเข้าขอพรพระ มะลิก็เช่นเดียวกันตักบาตรทำบุญหรือนั่งสวดมนต์เจริญภาวนาก่อนนอน ก็จะขอพรพระให้ท่านช่วยดลใจในนิดให้กลับตัวกลับใจหนีห่างจากอบายมุขด้วยเถอะ อยู่กินกันก้นหม้อข้าวยังไม่ทันดำ มะลิก็มักจะเข้านอนคนเดียวเพราะว่ากว่าผัวจะกลับถึงบ้านก็สองยามตีหนึ่ง ในสภาพเมาแอมุดหัวเข้ามุ้งได้ก้นครอกครอกครอกหลับเป็นตาย ตื่นนอนก็ตะวันสายโด่ง ไม่ช่วยเมียทำมาหากินอีกเลย เป็นชาวเกาะเกาะเมียกินอย่างสมบูรณ์แบบ ร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือความเป็นนักเลงรูปหล่อก็เลยมีผู้หญิงทอดสะพานให้มากหน้าหลายตา นายนิดไปคว้าสาวรูปร่างหน้าตาดีคนหนึ่งเป็นเมียน้อย ทั้งที่ฝ่ายหญิงยังเรียนอยู่มัธยมปลาย ต้องเช่าห้องในบ้านแบ่งห้องให้เช่าเป็นหลังรัก ซึ่งประหยัดกว่าพาไปเข้าโรงแรม แต่การมีเมียน้อยนี่มันสิ้นเปลืองค่าโสหุ้ยเยอะอยู่ บวกกับค่าเหล้ายาปลาปิ้งเวลาสังสรรค์กับพวกขี้เมา แต่ละเดือนก็เลยมีรายจ่ายอย่างน่าใจหาย ต้องใช้จ่ายถึงเดือนละ เจ็ดแปดร้อย บาท ในยุคที่ทองบาทละสี่ร้อยก็ลองคิดดูเถอะว่ามากขนาดไหนแล้วความทุกข์ร้อนนี่มันจะไปตกอยู่กับใคร ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินออมไปฝากธนาคาร กำไรจากการขายข้าวแกงและต้นทุนด้วยโดนนายนิดฉวยไปเลี้ยงดูเมียน้อย บวกค่าเหล้าที่ดื่มสังสรรค์กันทุกเย็นค่ำ มะลิต้องเป็นฝ่ายถอนเงินจากบัญชีฝากประจำมาลงทุนซื้อวัตถุดิบทำข้าวแกงไปขาย สิ้นเดือนก็เข้าอีรอบเดิมคือถอนเงินออมมาลงทุนเพื่อให้ผัวผลาญจนหมดเกลี้ยงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฝ่ายพ่อกับแม่ของมะลิยังไม่ใช่คนแก่คนเฒ่า พ่ออายุห้าสิบรับราชการแม่เป็นครูประชาบาล อ่านลูกเขยออกเหมือนเปิดหนังสืออ่าน แต่ต้องถือว่ากรรมใครกรรมมันดูแลกันเอาเอง ขืนยื่นมือช่วยเหลืออาจจะพินาศล่มจมทั้งครอบครัวเพราะอุปถัมภ์คนชั่วไว้ในบ้าน แม้แต่พ่อแม่เองก็ต้องระวังตัวแจ เนื่องจากนายนิดนี่ไม่เห็นแก่หน้าใครทั้งสิ้นนึกจะลักขโมยก็ทำกันซึ่งซึ่งหน้ามะลิเข้าขัดขวางก็ถูกตบคว่ำพลางร้องตะโกนสำทับเรื่องของผัวเมียเว้ยหมาไม่เกี่ยว ใครจะมากล้าแหยมกับคนอย่างไอ้นิดนะเข้ามาเลยอ่ามึงเจอดีแน่ บ้านใกล้เรือนเคียงได้ยินกิตติศัพท์ คราวนายนิดคนเดียวใช้มีดไล่แทงนักเรียนเจ็ดแปดรายเพ่นหนีตายกระเจิดกระเจิง ก็ไม่มีใครกล้าประท้วงความยุติธรรมแทนมะลิ พ่อแม่ก็ไม่กล้าแจ้งความลูกเขยข้อหาทำร้ายร่างกายลูกสาว ได้แต่หวังว่าสักวันลูกจะตัดใจบอกเลิกกับผัวตัวแสบสำเร็จ เผอิญมะลินี่เป็นคนหัวเก่า มีผัวเดียวเมียเดียวอยู่กินกันไปจนแก่จนเฒ่า วันไหนตกพุ่มไม้เพราะผัวทิ้งจะเป็นความอัปยศอดชนิดที่เรียกว่าตายซะยังดีกว่าอยู่ให้อายชาวบ้าน ยอมทนทุกข์อยู่กินกันในนิดมาเรื่อยๆตรากตรำทั้งร่างกายและจิตใจ เมื่อรู้ว่าหาได้เท่าไหร่ผัวก็เอาไปปรนเปรอเมียน้อยจนหมดสิ้น ไม่ยอมให้ก็ถูกทำร้ายจนนอนสมไข้ขึ้นไปหลายวัน อย่างไรก็ดีลุกจากเตียงได้เมื่อไหร่เรื่องทานศีลภาวนาอันเป็นฆราวาสธรรมไม่เคยขาดตกบกพร่อง เพราะว่าเธอมีความเชื่อมั่นว่าคำสอนของพระพุทธองค์ทรงไว้ซึ่งความดีความวิเศษไม่ล้าสมัย ไม่อย่างนั้นจะยืนหยัดอย่างยาวนานมาถึง สองพัน ปีได้อย่างไร ฟังพระเทศในบางครั้งก็ทำให้รู้ว่าคนเรานะมีวิบากกรรมเป็นของตัวเอง ต่อให้ทำตัวดีงามอย่างไร ถ้าถึงคราวเคราะห์กรรมในอดีตชาติตามทัน ก็อย่าหวังเลยว่าจะมีใครหนีพ้นอำนาจกรรมไปได้ เรื่องของมะลิกับผัว ชรอยจะเป็นเวรเป็นกรรมที่เคยสร้างสมกันมา ถึงชาตินี้ก็เลยมีอันให้เกิดรักแรกพบทันทีที่เจอหน้า แม้ว่าจะดูใจกันทั้งสองสามปีเพื่อให้รู้จักนิสัยใจคอว่าดีร้ายอย่างไร ลงท้ายก็ยังต้องมาอยู่กินกันจนได้ อันเป็นเหตุให้ต้องทุกข์ตรมขมขื่นอย่างทุกวันนี้ วันหนึ่งนายนิดกำเริบเสบสารถึงขนาดบีบคอมะลิ เพื่อให้ยอมไปถอนเงินสดมาให้เขาสองหมื่นบาท ซึ่งเท่ากับเป็นการปิดบัญชีกันเลยทีเดียว คราวนี้เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่ยอมให้ด้วยรู้ว่าผัวจะเอาไปปรนเปรอเมียน้อยถึงขั้นซื้อบ้านย่านชานเมืองไปอยู่กินกัน ลำพังการแย่งชิงเงินกำไรและต้นทุนขายข้าวแกงจนไม่เหลือติดบ้านนี่มะลิก็ทุกข์พอแรงอยู่แล้ว ขืนยอมปิดบัญชีให้เงินไปดูแลเมียน้อยธุรกิจส่วนตัวเล็กๆเนี่ยมีหวังจบเห่แน่นอน ขัดใจนายนิดคราวนี้มะลิโดนจัดหนักจนสลบเหมือดขาแข้ง แก้แหวนเงินทองที่มีอยู่ถูกผัวใจชั่วปลดไปจนหมด พ่อแม่พาไปส่งโรงพยาบาลตอนอาการหนักมากแล้ว หมอบอกว่าซี่โครงหักหลายซี่ ทิ่มแทงปอดทะลุจนเลือดตกในต้องเอาตัวเข้าห้องฉุกเฉินผ่าตัดโดยด่วน ประจวบกับวิทยาการทางแพทย์ปีนั้นไม่ทันสมัยเหมือนปัจจุบัน มะลิทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ถึงแก่กรรมไปก่อนการผ่าตัด พ่อกับแม่ถึงจะมีศีลธรรมประจำใจ ยอมรับกฎของความจริงในพระศาสนาว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ต้องดับไปเป็นของธรรมดา แต่มะลิเนี่ยอายุยังน้อยเพิ่งจะยี่สิบสี่ยังไม่ถึงวัยเบญจเพสซะด้วยซ้ำก็ด่วนมาจากพ่อแม่ไปอย่างไม่มีวันหวนคืนกลับ ทั้งๆที่เป็นเด็กดีมีคุณธรรมมาแต่เล็กแต่น้อย คิดผิดหนเดียวเอาตัวมารมาสู่ชีวิต ก็ไม่มีโอกาสให้แก้ไขความผิดพลาดได้อีกเลยเพราะว่าเธอชิงลาโลกไปซะก่อน กลับจากงานสวดศพมะลิคืนแรกพ่อแม่น่ะอ่อนล้าทั้งร่างกายและจิตใจก็รีบอาบน้ำเข้ามุ้งนอน ก่อนที่เข็มนาฬิกาจะบอกเวลาสี่ทุ่ม ปีนั้นเมืองไทยยังไม่มีแอร์หรือว่ามุ้งลวดเหล็กดัด การเข้านอนชั้นบนจะเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท โดยมีพัดลมซึ่งเปิดอยู่นอกมุ้งสร้างความเย็นสบายให้ เพิ่งจะทิ้งตัวลงนอนไม่กี่อึดใจ คืนนั้นเป็นคืนเดือนแรมแสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา พ่อของมะลิเพิ่งจะหลับตาเข้าสู่ภวังค์แห่งความหลับ อยู่ๆก็รู้สึกมีแสงสว่างแจ่มจ้าเหมือนกับแสงนีออนทำให้พ่อลืมตาขึ้นมองโดยอัตโนมัติ เมื่อเห็นภาพที่พ่อตกตะลึงก็สะกิดแม่ให้ลุกขึ้นมาดูบ้าง แม่ก็อุทานอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อสิ่งที่ไม่นึกฝันว่าจะได้เห็นมาปรากฏอยู่นอกหน้าต่าง ด้วยรัศมีอันสว่างซึ่งแผ่ซ่านออกมารอบเรือนร่าง วิจิตรงดงามสุดพรรณนา เหมือนกับนางฟ้าสวยเกินนางใดในโลกล่า นางฟ้าองค์นั้นก็ยิ้มพรายอย่างใจดี หนูเองจะพ่อแม่ สัมปรายภพของหนูคือสวรรค์ ก่อนจะถึงแก่กรรมตอนเช้าอ่ะ หนูได้ตักบาตรทำบุญ ถึงตอนใกล้สิ้นลมหนูก็สงบจิตตั้งใจบริกรรมภาวนาพุทโธจนหมดลม ที่พระท่านบอกท่านสอนนะมีผลดีอย่างที่เห็นนี่แหละจ้ะแม่ เออแล้วนี่จะรู้ได้ยังไงวะว่าลูกเป็นมะลิเป็นลูกสาวของฉันน่ะ แม่ดูนี่สิหนูจะแสดงร่างตอนเป็นมนุษย์ให้พ่อกับแม่เห็น ทันใดนั้นร่างในท่ามกลางโอภาสรัศมีก็หายวับไป เปลี่ยนเป็นมะลิซึ่งขี้เรให้เห็นเต็มเต็มตา เมื่อพ่อกับแม่สิ้นสงสัยก็คืนสู่ความเป็นเทพธิดาดังเดิมแล้วก็บอกพ่อแม่ว่า งานศพหนูต้องใช้ทุนทรัพย์มากเป็นภาระให้แก่พ่อแม่หนูมาเพื่อบอกให้รู้ว่าสมุดบัญชีเงินฝากนะซ่อนอยู่ตรงไหนในสมุดนะหนูเขียนใบเบิกเงินไว้แล้วเซ็นชื่อเรียบร้อยเพราะสังหรณ์ใจว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีใบเบิกระบุเป็นชื่อของพ่อคนอื่นค้นเจอก็เอาไปทำอะไรไม่ได้หรอก พอสั่งเสียสิ่งที่ค้างใจจนจบประโยค แสงสว่างนวลใยพร้อมกับเรือนร่างเทพธิดาก็หายวับ เหลือเพียงแสงจันทร์คืนแรมอันสลัวลางเหมือนเดิม เมื่อหกสิบปีก่อนในคนกรุงเทพเขานิยมตั้งศพสวดกันเจ็ดคืน หมดค่าโสหุ้ยแต่ละงานสูงมากเป็นหมื่นๆทีเดียว การลงมาบอกที่ซ่อนสมุดบัญชีของเทพธิดามะลิ ก็ช่วยงานศพตัวเองผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่ทิ้งภาระหนักให้แก่พ่อแม่ต้องช่วยดูแลเรื่องค่าใช้จ่าย ความตายของมะลิเท่ากับสะบั้นความสัมพันธ์ฉันผัวเมียกับนายนิดโดยปริยาย เพราะนายนิดต้องหลบหนีคดีในข้อหาทำร้ายเมียถึงแก่ชีวิต แม้จะไม่ตายทันทีเลยแต่ข้อหาพยายามฆ่าก็ยังรออยู่ พ่อแม่ไม่ต้องขับไล่หรอกอดีตเขยชั่วก็หายเข้ากลีบเมฆไปนานแล้ว ฝ่ายนายนิดไม่มีใครให้ความอุปการะเรื่องเงินทอง ประกอบกับยุคเฟื่องฟูของฝิ่นเถื่อนผ่านไป มีแต่เฮโรอีนซึ่งนักเสพเขาเรียกว่าผงขาวเข้ามาแทนที่ เดิมตอนอยู่สลัมดินแดงเขาก็ชั่วโดยกมลสันดานอยู่แล้ว ก็เดินบนถนนสายชั่วให้ถึงที่สุดโดยรับจ้างเป็นมือปืนคุ้มกันขบวนการขนยาเสพติดจากภาคเหนือเพื่อกระจายออกไปทั่วทุกภูมิภาคโดยไม่ได้หวั่นเกรงทางการปราบปราม เพราะว่าผู้ทรงอิทธิพลในหลายภาคส่วนนี้หนุนหลังอยู่ นายนิดได้ฉายาว่ามือปืนหน้าหยกเคยแสดงความบ้าบิ่นดวลปืนกับตำรวจแล้วก็หนีรอดไปได้ทุกครั้ง จนกระทั่งตำรวจกองปราบพิเศษต้องออกโรงเองบุกถล่มขุมกำลังใหญ่ของนักค้ายา ตำรวจชุดที่มาปราบนี่ถูกขนานนามว่ามือปราบจอมขมังเวท เคยพิชิตโจรร้ายมานักต่อนักมือปืนคุ้มกันขบวนยาเสพติดที่หานสู้นี่ล้มตายเป็นใบไม้ร่วง นายนิดบาดเจ็บสาหัสนอนจมกองเลือดในที่เกิดเหตุ ตำรวจนำตัวไปดูแลที่โรงพยาบาลได้ไม่นานก็ขาดใจตายไปอย่างทุกข์ทรมานแสนสาหัสเพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหว แสดงว่าเวรกรรมตามทันตาเห็นในชาตินี้ ไม่ต้องเสียเวลารอไปถึงชาติหน้า พ่อแม่ของมะลิ พบข่าวจากหน้าหนังสือพิมพ์ก็รู้สึกโล่งสบายเหมือนกับยกภูเขาออกจากอก เพราะนึกระแวงอยู่ตลอดเวลาว่าอดีตเขยจอมชั่วจะย่องมาทวงเงินสองหมื่น ที่มันบีบคอจะเอาจากมะลิจนเป็นเหตุให้ฆ่ากันตายในปีโน้น คนที่นำเรื่องนี้มาเล่าเป็นลูกชายคนข้างบ้านของมะลิ ตอนวัยเด็กนี่เคยเรียนหนังสือห้องเดียวกันมะลิน่ะเรียนไม่ค่อยเก่ง แต่เก่งในเรื่องของศีลธรรมจรรยาแล้วก็การเป็นแม่ค้าแม่ขาย ที่แรกก็ดีใจกับเพื่อนที่ได้ผัวรูปหล่อ ตอนหลังถึงรู้ว่าเข้ากับคำพังเพยว่ารู้จักตัวรู้จักหน้าแต่ไม่รู้จักใจ ผู้หญิงขี้เรอย่างมะลิมีน้ำใจอันงดงาม ผิดกับผัวรูปหล่อใจชั่วเหมือนฟ้ากับดิน สัมปรายภพคือโลกหน้าของมะลิ เป็นเรื่องที่ได้ฟังจากพ่อแม่ของเธอ การได้เห็นเทพธิดาพร้อมกันทั้งพ่อทั้งแม่แสดงว่าไม่ใช่ความฝันหรือว่าจินตนาการฟุ้งเฟื่องไปเอง ส่วนเรื่องของนายนิดเป็นคดีใหญ่ลงข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ก็รู้กันทั่วบ้านทั่วเมือง ว่าเป็นมือปืนหน้าหยก นะถึงแม้ว่าจุดจบของผัวเมียคู่นี้จะเหมือนกัน แต่คติที่ไปในโลกหน้านี่ต่างกันแน่นอน คนที่นำเรื่องนี้มาเล่าไม่รู้หรอกว่าสัมปรายภพของนายนิดเป็นที่ไหน รู้แต่ว่าถ้าคนดีทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างเคร่งครัดตลอดชีวิต คติ ที่ไปก็คือสวรรค์ ส่วนคนชั่วขนาดหนักอย่างนายนิดซึ่งทำตัวต่ำช้าตลอดมา คติที่ไปก็คงจะตรงกันข้ามกับสวรรค์เป็นแน่ทีเดียวล่ะครับ